ถ้าสมมติว่ามีการนิรโทษสุดซอยอีก หุ้นส่วนเห็นด้วยไหม ที่จะให้ทหารนั้นเข้าทำการยึดอำนาจ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับที่จะมีการนิรโทษกรรม ที่จะมีการ นิรโทษเรื่องของมาตรา 112 และทุจริตคอร์รัปชัน นะ หุ้นส่วนคิดว่าทหารควรจะดำเนินการยึดอำนาจหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมฮะตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงขั้นนักข่าวไปถามว่าถ้ามีการทำนิรโทษกรรมนะ อาจจะเกิดการ รัฐประหารขึ้นได้
ที่พิจารณาอยู่เนี่ยเราดูคดี การกระทำที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง นะพวกสื่อทั้งหลายคงทราบดี พวกม็อบพวกอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่มีการชุมนุมกันนปช.คบส.นปก.นะเห็นไหมฮะ ก็มุ่งไป ที่จุดนั้น นะแต่คดีของท่านเนี่ยก็แน่นอนนะผลพวงจากการรัฐประหารเนี่ย ไปแจ้งความแบบเนี้ย มันเป็นคดีทางการเมืองไหม ซึ่งแน่นอนเราก็จะต้องไปชี้กันไปคุยกันในคณะอนุกรรมการในคณะกรรมการว่ามันเข้าข่ายหรือไม่ยังไง นะขณะนี้ก็ตอบได้เพียงเท่านี้เพราะว่ากรรมการยังไม่ได้มีข้อยุติถ้าอนุเขารับถ้ากรรมการเขารับไปพิจารณาหมายความว่าถ้ากรรมการชุดนี้รวม112นะ เข้าไปด้วยถ้ากรรมการเขาคิดอย่างนั้นนะมันจะเป็นคดีอะไรที่เกี่ยว112มันก็ต้องรวมไปหมด นะมันจะไม่มีความยากความง่ายอะไรเพราะไม่งั้นถ้าว่าคุณไปเลือกปฏิบัติ ถูกไหมฮะ อันนี้หมายว่าถ้าเราจะรับเรื่อง112เข้าไปอยู่ในข่ายที่จะนิรโทษ อะไรที่เป็นเรื่องนี้มันก็ต้องว่ากันไปทั้งหมด นะ ไปจำกัดประเภทนั้นประเภทนี้นะคนนั้นคนนี้มันก็ดูจะเป็นเลือกปฏิบัติ
นายกสยบข่าวลือหน่อยได้ไหมคะว่าคุณทักษิณเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยหรือว่าออกไปแล้วเท่าที่ติดต่อไหมหรือว่าการข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมก็เจอ
มีข่าวลือเยอะ
เมื่อกี้ผมเจอคุณอุ๊งอิ๊งที่
เนชั่น
เนชั่นครบรอบ 24 ปีนะครับก็ถามก็บอกท่านว่าก็บอกสบายดีผมมั่นใจครับท่านไม่ได้ ออกนอกประเทศครับแล้วผมคิดว่า ก็ท่านก็พร้อมสู้นะครับท่านก็อยู่ต่างประเทศมา17 ปีแล้วมันนานพอแล้วนะครับผมว่า วันนี้ก็ผมเชื่อว่าท่านก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็ต้องเป็นขวากหนามที่มันจะต้องมาที่มันต้องเข้ามานะครับมันก็ต้องว่ากันไปนะครับ
นี่มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันอะไรการนิรโทษกรรมตรงนี้ ท่านมองว่ายังไง เราพิจารณา
ก็แล้วแต่กระบวนการทางสังคมจะพิจารณาเอง มันก็มีทั้งภาคสังคมต้องฟัง แล้วภาคกระบวนการของระบบรัฐสภาว่ากันไป แล้วก็ฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ มีสภาก็เป็นตัวแทนของประเทศ ประชาสังคมทั้งหมดก็ฟังทั้ง direct indirect
แต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเราเองก็ไม่ได้ขัดข้องตรงนี้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราจะต้องนิรโทษกรรม
เพื่อไทยเดี๋ยวเขาก็จะคุยคนในพรรค ก็ฟังเสียงในพรรคเหมือนกัน เอาเสียงส่วนใหญ่
แล้วท่านในส่วนตัวท่านมองประเด็นนี้ยังไงอะว่ามันต้อง
ไม่มีส่วนตัวรอฟังสังคม
และ
พี่เราฟังสังคม
อันนี้นี่ต้องฟังเสียงจากทางเหล่าทัพด้วยไหมคะว่าเขามองกันยังไงประเด็นนี้
ทุกภาคส่วน ต้องฟังทุกภาคส่วนอย่างรอบคอบ
เพราะว่าบางครั้งการนิรโทษกรรม มันให้สำหรับคนที่เขามีความสำนึกผิดอะค่ะแต่บางคนเขามีพฤติกรรมที่แบบทำผิดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกตรงนี้
เข้าใจว่า ถ้าเป็นร่างกฎหมายจริงๆมันจะแยกแยะ คนเป็นควรไม่ควร แล้วมีคนเกณฑ์อยู่
แสดงว่าก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่จะโดนนิรโทษกรรมคดีม.112 มันก็อาจจะมีจำพวกหนึ่งที่ความผิดซ้ำซ้อนแล้วไม่
แต่ธรรมดาเขาต้องแยกแยะอยู่แล้ว
แต่มีคนเอาไปปลุกบอกว่าถ้านิรโทษแบบเนี้ยจะมียึดอำนาจที่
แยกแยะ อ๋อ
ไม่มองขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่มองขนาดนั้นหรอกเรื่องยึดอำนาจไม่ง่ายหรอก
แสดงว่าทางพรรคเพื่อไทยเราก็จะทำประเด็นเรื่องนี้อย่างระมัดระวังด้วยใช่ไหมเพราะว่า
แน่นอน
ในอดีตเราก็เคย
ระมัดระวังฟังเสียงสังคม ประเมินทุกอย่างอย่างรอบคอบ
ท่านมองว่ามันต้องยืนอยู่ตรงจุดไหนที่ท่านมองว่าสังคมเขาจะโอเคกับประเด็นเนี้ย
จุดไหนก็เป็นดูความเหมาะสมของแต่ละคนแต่ละประเภทความผิด ความผิดไหนที่สังคมรับได้ความผิดไหนที่สังคมนั้นไม่รับก็แยกแยะไปอย่างนั้น
ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือน แห่งความล้มเหลวของรัฐ เพราะว่า ทักษิณก็ดูท่าจะไม่รอด เนี่ยเราต้องไป อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามี 2-3 วาระ อาจจะอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเดี๋ยวต้องหารือกันหน่อยเดี๋ยวต้องไปกองทัพบกเรื่อง112ที่กองทัพบกเป็นคนยื่นฟ้อง ยื่นไต่สวนให้กับอัยการ2ก็คือจะไปแสดงพลังที่กรรมาธิการที่สภาว่าเราไม่เห็นด้วย ที่จะนิรโทษกรรมรวมมาตรา112ไปไม่งั้นมันก็เป็นพรบสุดซอยเหมือนที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยทำไว้ใช่ไหม มันก็จะซ้ำรอยแบบเดิม หนึ่งคือ คดีอุกฉกรรจ์คดีอาญาอุกฉกรรจ์เฉพาะตัวเช่นฆ่าคนตายหรือแต่จะมาชุมนุมแต่คุณเอาปืนไปยิงเขาก็ไม่ควรนิรโทษกรรมสองคดีทุจริตคอร์รัปชันไม่ควรนิรโทษกรรมสามความผิดเกี่ยวกับ112ไม่ควรนิรโทษกรรมเหมาเองกันไปต้องแยกออกมา ไม่งั้นมันจะสุดซอย เมื่อคุณดันสุดซอยประชาชนก็จะสู้สุดตีนเหมือนกัน
ที่เพื่อไทยวันนี้เนี่ย มาเอา112ด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามันชัดเจนมากไม่ต้องไปอธิบายเลย
<laughs> ชัดเจนมากนะครับ
นะครับมันเกิดเพราะคุณทักษิณแค่นั้นแหละ
อืมอืมอืม
แล้วจะเป็นคุณแพทองธารหรือจะเป็นใครก็ตามออกมาอธิบายเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมคิดว่าคลิปที่คุณทักษิณพูดนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ที่ส่งต่อกันไปจนทั่วโลกแล้วเนี่ย
อ่า
มันเป็น วัตถุพยานหรือพยานวัตถุอยู่ในตัวมันเอง
กฎหมายนิรโทษกรรมตอนนี้อยู่ในสภานะครับอยู่ในการดูแลของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาซึ่งมีนายชูศักดิ์สิรินินคนของเพื่อไทยเป็นประธานแล้วก็ประกอบไปด้วยสสจากทุกพรรคพรรคที่อยากจะให้ยกโทษหรือว่านิรโทษกรรมคนที่ติดคดี112ด้วยก็คือพรรคก้าวไกลส่วนพรรคร่วมรัฐบาลแทบจะทุกพรรครวมเพื่อไทยด้วยแต่ก่อนนี้ไม่เห็นด้วยนะครับจนกระทั่ง อัยการสูงสุดสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรผิดคดี112เมื่อนั้นเพื่อไทยเริ่มที่จะเสียงแปลงๆจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะหนึ่งในกรรมาธิการเป็นสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยชื่อนายเชิดชัยตันติสิรินออกมาพูดให้สัมภาษณ์อย่างไม่เหนียมอายเลยครับว่าอยากจะยกโทษนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ติดคดี112ด้วยนะครับเพราะเห็นแก่เด็กๆเยาวชนบางคนนั้นยังติดเรียนอยู่บางคนนั้นติดคุกบางคนก็ตายไปแล้วเด็กๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการติดคุกให้อภัยซะจะได้ไปเรียนหนังสือเพื่อเห็นแก่ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคลยกโทษให้สำหรับผู้ที่ติดคดี112ผู้ที่จาบจ้วงสถาบันทั้งหมดเลย นี่นายเชิดชัยเป็นคนพูดนะฮะหมอเชิดชัยตันติสิรินนะครับหมอเชิดชัยตันติสิรินนี่แต่ก่อนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ลงชื่อกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรร่วมกับวรชัยเหมะร่วมกับสมคิดเชื้อคงนะครับและปีนั้นเป็นยังไงฮะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยจนกระทั่งประชาชนนั้นต้องลงถนนเป็นล้านล้านคนแล้วยิ่งลักษณ์ก็อยู่ไม่ได้บัดนี้เอาอีกแล้วครับ คุณหมอเชิดชัยตันติสิรินเอาอีกแล้วครับอ้างว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลและบอกว่าตัวเองไม่ได้โหนเจ้าไม่ได้โหนเจ้านะครับอยากจะยกโทษให้สำหรับคนที่ ด่าในหลวงอยากจะยกโทษให้สำหรับคนที่เผารูปในหลวงคนที่เผาซุ้มเฉลิมพระเกียรติคนที่ไปคุกคามขบวนเสด็จหมดเลยโดยอ้างปีมหามงคล ใกล้แล้วครับใกล้ที่สังคมไทยจะปะทุมีความขัดแย้งรอบใหม่เกิดขึ้นแล้วเพราะนักการเมืองซึ่งเจ็บแล้วไม่จำ
สุทินคลังแสงฮะก็ปฏิเสธนะบอกว่าโอ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะนิรโทษกรรมจะฟังใครก็ฟังเสียงประชาชนนะอ้างประชาชนนะฮะผมก็ทำโพลเหมือนกันนะให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นประชาชนก็ ไม่เห็นด้วยฮะที่จะให้มีการนิรโทษกรรม สุดซอย นะครับที่ผ่านมาก็เป็นประเด็นในการขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาแล้ว นะครับปรากฏว่าพรรคชาติพัฒนาแสดงตัวชัดเจนนะก็ประกาศบอกว่าไม่เห็นด้วย กับเรื่องของการแก้ไขและไม่เห็นด้วยกับเรื่องของมาตรา 112 แล้วก็การนิรโทษเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะนี่ก็คงเห็นชัดเจนฮะว่า สถานการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นในขณะที่แกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสุริยะใสกตศิลาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเรื่องคอร์รัปชันไม่เห็นด้วยเรื่องของ มาตรา 112 เป็นเรื่องของการกระทำผิดส่วนบุคคลที่ต้องขอพระราชทานอภัยโทษเองนะฮะเป็นหน้าที่ของเขา ไม่ใช่ว่าจะทำนิรโทษสุดซอย ในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยนะเอาสุดซอยฮะอ้างว่า เป็นวันพระราชสมภพนะจะต้องมีการนิรโทษแบบสุดซอย ทั้งทุจริตคอร์รัปชัน และก็เรื่องของมาตรา 112 คือใส่ร้ายพระมหากษัตริย์จะนิรโทษด้วย การที่เพื่อไทยเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวนะครับบอกว่า จะมีการนิรโทษกรรมสุดซอยเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทั้งทุจริตคอร์รัปชัน นะครับความผิดตามมาตรา 157 ให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมาได้ คดีทุจริตคอร์รัปชันที่ค้างปปช.ทั้งหมดจะมีการนิรโทษกรรมทั้งหมดที่โกงเงินประชาชนจะนิรโทษกรรมทั้งหมด นะแล้วก็เรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายใส่ร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ย ใครใส่ร้ายก็จะนิรโทษทั้งหมด นะครับซึ่งก็อ้างพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งอ้างว่า นะเป็นวันพระราชสมภพ เป็นวันมหามงคล นะก็จะนิรโทษกรรมทั้งหมด นักข่าวก็ไปถาม นะ ทางสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม นะสุทินก็บอกว่าจะฟังเสียงประชาชนก่อน นะไม่กลัวรัฐประหารเหรอนักข่าวสายทหารถามแบบนี้เลยนะไม่กลัวรัฐประหารเหรอไปทำแบบนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนนะมีความเป็นไปได้ไหม ที่จะมีการยึดอำนาจของรัฐบาลเพื่อไทย นะทางรัฐบาลลุงตู่ที่รวมกันกับลุงป้อมมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงย้ำอีกครั้งนะ มีความเป็นไปได้สูง เพราะการนิรโทษสุดซอยเนี่ย มันเป็นเรื่องของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และการใส่ร้ายพระมหากษัตริย์อย่างเจตนา ซึ่งศาลพิพากษา ตามหลักพฤติกรรมและการกระทำ นะครับโดยปกติพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันพระราชสมภพก็จะลดโทษให้อยู่แล้ว นะครับส่วนคดีนี้ ต้องขอพระราชทานอภัยโทษเองเพราะเป็นคนใส่ร้ายมีคำพิพากษามาแล้วเป็นคนใส่ร้ายเป็นคนดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เอง เจ้าตัวจะต้องขอพระราชทานอภัยโทษเองนะครับเมื่อมีผู้สำนึกผิด ก็จะมีผู้ให้อภัย แต่คดีนี้เกี่ยวข้องกับทักษิณ แต่คดีนี้เกี่ยวข้องกับธนาธรก้าวไกลจึงเร่งเหลือเกิน ที่จะให้ทั้งธนาธรเพื่อไทยก็เร่ง ให้ทักษิณรอดในคดีนี้ ที่ผ่านมามีการชุมนุมใหญ่ ขับไล่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะการนิรโทษสุดซอยโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชัน รอบนี้ ผมเชื่อว่าคงไม่มีประชาชนออกมาขับไล่แล้ว แต่ประชาชนเห็นด้วยในการรัฐประหาร ผมถามหุ้นส่วนตอนนี้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย นะครับ ถ้าสมมติว่ามีการนิรโทษสุดซอยอีก หุ้นส่วนเห็นด้วยไหม ที่จะให้ทหารนั้นเข้าทำการยึดอำนาจ รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน นะครับที่จะมีการนิรโทษกรรม ที่จะมีการ นิรโทษเรื่องของมาตรา 112 และทุจริตคอร์รัปชัน นะ หุ้นส่วนคิดว่าทหารควรจะดำเนินการยึดอำนาจหรือไม่นะครับอันเนี้ย จะเป็นปัจจัยสำคัญผมเชื่อว่าเป็นส่วนปัจจัยสำคัญที่ทหารก็ต้องตัดสินใจ นะครับเมื่อถึงเวลา แต่ ผมเชื่อว่าถ้าทักษิณทำทักษิณจะพลาดครั้งใหญ่ธนาธรทำก็จะพลาดครั้งใหญ่ นะครับอย่างไรก็ตาม เขาต้องการฟังเสียงประชาชน พวกเราเป็นประชาชน ก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปเลยครับ ว่าคุณเห็นด้วยหรือคุณไม่เห็นด้วย ในการนิรโทษกรรมสุดซอย นะครับทั้งทุจริตคอร์รัปชันและใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวคุณเห็นด้วยไหมถ้าพวกเขาจะนิรโทษกรรมให้กับ พวกเขาแกนนำเขานะฮะและลิ่วล้อที่ กระทำความผิดอย่างเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาพระสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10